สอนวิธีทำดอกเดซี่แบบง่ายๆแบบนี้จากลวดกำมะหยี่นะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ของเรานะ เราใช้ลวดกำมะหยี่2เส้นแบบนี้มาต่อกันนะคะ พับแบบนี้แล้วก็ม้วนนิดนึงค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นหมุนด้วยไฟแช็กแบบนี้นะคะ หมุนนะคะทั้งหมด 8 รอบด้วยกันค่ะ เพราะเราจะทำทั้งหมด 8 กลีบนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ม้วนนิดนึงนะคะ 1 ครั้งนะ แล้วก็เอาออกนะ จากนั้นเอาเส้นที่ยาวนะ สอดเข้าไปด้านในแบบนี้ แล้วก็ม้วนอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะก็บีบนะคะ บีบลงมาก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ม้วนนะคะ สัก1รอบนะ แบบนี้ค่ะ ม้วนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จัดกลีบดอกนะคะ ให้สวยงามตามชอบนะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นทำเกสรนะคะ ใช้ลวดกำมะหยี่แล้วก็ม้วนแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ จากนั้นก็ติดกาวนะคะ แล้วเอามาแปะตรงกลางได้เลยนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จัดนะคะ ตกแต่งตามชอบค่ะ เราก็จะใช้เป็นลวดนะคะ ทำเป็นก้านดอกนะคะ อันนี้ก็ตามชอบนะ แค่นี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกเดซี่ของเรานะคะ จากลวดกำมะหยี่นะคะ แบบง่ายๆ สามารถไปทำตามกันได้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ